Accord G8 2.0 นะครับ 120 นิ้วนะฮะ <coughs> คันนี้ท่อเดิมนะครับ เข้ามาจัด remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมันโซฮอล์91 นะฮะ ก็คันนี้ 120 ท่อเดิม หัวฉีดเดิม กรองอากาศเดิมๆนะฮะ อ่ะคันนี้มีคันเร่งไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็ ผมก็จูนคันเร่งของผมนะ ก็ มันก็จะรู้สึกเบาขึ้น หน่อยๆนะฮะ น่าจะใช้คันเร่งไฟฟ้าจนชินแล้วแหละ นะฮะ โอเค 2.0 อันนี้ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะฮะ นี่นะฮะ ปรับรอบช่วยเรื่องตัวสั่นนะครับ ก็โรคประจำตัวเขา รอบต่ำยางแท่นเครื่องสั่นนะฮะ เป็นเรื่องปกติของ G8 G9 นะครับ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ ทำไมผมเหนื่อยจัง มา โอเค เดี๋ยวมาดู speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ D นะฮะ โหลดจริงทุกอย่าง นะครับ 120 ท่อเดิม กรองเดิม หัวฉีดเดิม น้ำมันโซฮอล์91ไป ปรับเกียร์นุ่มด้วย นะฮะ ท้ายก็จะลึกๆหน่อย โอเค พอก่อน นะฮะ <coughs> โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord G8 2.0 นะครับ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ ก็คันนี้อย่างที่แจ้งนะครับ ก็ 120 นะครับ ท่อเดิม หัวฉีดเดิมกรองอากาศเดิมนะฮะ น้ำมันโซฮอล์91 นะฮะ ก็พีจูนนะฮะ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรี นะฮะยกเว้นแต่ <coughs> เปลี่ยนชนิดน้ำมัน เปลี่ยนเกียร์ นะฮะหรือว่าติดตั้งเทอร์โบนะครับ พีจูหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะอีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ให้บริการงานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทาง <coughs> โอ้ย แล้วก็ติดตามได้ทั้ง4ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับ ทั้ง4ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้หมดแล้ว ก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานสำหรับ Accord G8 2.0 นะครับ Remap น้ำมันโซฮอล์91 นะครับ แก้การตัวสั่น แก้ให้ครบหมดทุกอย่าง torque ปลด torque ปลดหน่วงปลดอะไรทุกอย่างนะครับ <coughs> โอเค ไม่ไหวแล้วทำไมมันเหนื่อยจัง โอเค ขอบคุณครับ